สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะทุกคนนี่ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆประมาณเวลา สามทุ่มเกือบครึ่งแล้ววันที่ สิบเอ็ด เมษายน ก็น่าจะเป็นการเดินทางกันค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ เนื่องจากหลายๆหน่วยงานนะทั้งบริษัทเอกชนข้าราชการอะไรก็เริ่มทำการเป็นวันสุดท้ายวันนี้นะพรุ่งนี้ก็จะเป็นการหยุดยาวสงกรานต์ ก็แล้วแต่นะครับว่าบริษัทไหน หน่วยงานไหนจะหยุดนานแค่ไหนนะครับวันนี้ก็จะมีการเดินทางกันแน่เลยเนี่ย เน้น รถค่อนข้างเยอะปริมาณค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ ช่วงถนนสามศูนย์สี่นะครับ มุ่งหน้าอำเภอบางคล้าฉะเชิงเทรา อ่าผม มาอัปเดตบรรยากาศให้คนได้รับชมเนาะก็ นี่ฮะปริมาณรถก็ค่อนข้างนี่ฮะ ประมาณนี้ ข้างหลังก็จะเห็นเป็นไฟ นู่นแดงๆนะไกลๆเลย ยังไงครับโอ้ฮะค่อนข้างจะ คล่องตัวนะถนนแต่รถก็เยอะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งอ่าอำเภอบางคล้าขาเข้าเมืองฉะเชิงเทราก็รถไม่เยอะเท่าไหร่ เมื่อสักประมาณสองทุ่มปลายๆนะครับเกือบสามทุ่มรถค่อนข้างหนาแน่นเลยนะตอนนี้ก็เริ่มจะคล่องตัวขึ้นแล้วไม่แน่ใจว่า ดึกๆจะมี อ่ารถค่อนข้างเยอะขึ้นหรือเปล่าว่าบางคน อาจจะใช้เวลาในการเตรียมตัวในการเดินทางค่อนข้างนาน หรือกลัวจะแบบหัวค่ำรถติดก็จะออกดึกๆหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็ยังมีรถเดินทางมาเรื่อยๆครับนี่ครับ อ่าส่วนตัวถือว่าเยอะนะครับแต่ว่าการเดินทางคล่องตัวนะไม่ไม่มีการติดขัด เนื่องจากถนนก็ประมาณฟ้างประมาณสักสี่เลน สี่เลนก็สามารถอ่าระบายรถได้ดีนะครับ อาจจะไปติดตรงช่วงอ่าแถวแถวพนมสารคามหรือว่า ช่วงตรงโซนอ่าเขาหินซ้อนเนาะ เขาหินซ้อนตรงนั้นก็ไม่ได้ไปอัปเดตให้คนได้ชมนะเพราะว่าผมเอง <laughs> อยู่แถวนี้ เดี๋ยววันที่สิบสามผมเองก็จะเดินทางด้วยครับตอนนี้ก็ดูบรรยากาศการเดินทางของคนอื่นไปก่อน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับเดินทางกันตลอดสายตอนนี้ ก็นี่ครับขอให้ทุกคนเดินทางแบบ ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพถึงบ้านกันทุกคนนะครับผมก็ ขับรถเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะอ่าถนนค่อนข้างฟ้าง ก็ไม่ต้องแทรกกันนะครับขับขับตามๆไปก็ประมาณนี้เลยบรรยากาศ นี่ฮะ การจราจรคล่องตัวดีเลย ไม่แออัดนะครับเป็นไงฮะ อัปเดตวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายน อ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ครับ เป็น ล่าสุดเลยนี่ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี หกแปด ของประเทศไทยนะครับ ทุกคนก็เดินทางกลับภูมิลำเนานะฮะ ตอนแรกก็คิดว่าไม่มีคนกลับเนาะ ถนนมันโล่ง ก็คิดว่าเอ๊ะหรือจะอยู่ อ่า ตามหรือเดินทางไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ทีนี้โอ้โห <laughs> ช่วงช่วงเย็นก็ไม่มีรถนะ แต่ว่าช่วงตอนนี้โอ้โหรถเยอะมากเลย เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มแบบ อ่า เริ่มมีการสะสมของปริมาณรถละ อ่า เนี่ย ฟู่ฝั่งนี้เป็นไงครับ ก็บรรยากาศเดินทางยามค่ำคืนเนาะก็ไม่ร้อน อ่า ครับผม แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางเยอะ ถ้าเหนื่อยล้าก็ ว่าแวะพักกันตามสถานบริการ น้ำมันหรือร้านอาหารอะไรเงี้ยโซนที่มีการแบบพักรถจุดบริการของข้าราชการก็มีนะของกรมทางหลวงหรือของหน่วยงานต่างๆก็มี ใครไม่ไหวก็พักผ่อนเนาะเออขอให้เดินทางทุกคนให้ทุกคนนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับนี่ ดีใจเนาะทุกคนได้กลับบ้านกันครับ ช่วง ปีใหม่เนาะที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์อะไรก็หลายๆอย่างเนาะ นี่ก็ได้กลับไปหาครอบครัวกันที่บ้านกันนะครับ ช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญประมาณนี้ อืม แอดมิน ส่วนอ่าแอดมินเฮียกอล์ฟ Channel นะครับผมนี่ผมเป็นช่อง YouTube เฮียกอล์ฟ Channel ก็มาอัปเดตบรรยากาศให้ หลายๆคนเนาะที่แบบบางคนก็ไม่ได้เดินทาง หรือบางคนอาจจะเดินทางอยู่ก็ได้ ดูและชมกันเนาะว่าโอ้โหการเดินทางแต่ละปีต่อปีก็ประมาณนี้เนาะ ค่อนข้างจะแบบอืม สนุกสนาน ก็รถแต่ละคันก็เดินทางโดยความเร็วที่ ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้ การจราจรก็ค่อนข้างจะคล่องตัวดีนะครับ อัปเดตเวลาตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งอ่าประมาณโดยประมาณนะสามทุ่มครึ่งของวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเมษายนพรุ่งนี้ก็หลายๆที่ก็มีการจัด งานสงกรานต์นะครับประเพณีสงกรานต์กันแล้ว นี่ก็จะมีแบบอ่าบางคันก็ขนมอไซค์กลับมาเนาะนี่โอ้ มอไซค์เอ่ยตู้เย็นเอ่ยนะครับ ข้าวของนะครับขนกลับไปบ้านเนาะซื้อของไปฝากกันครอบครัวคนที่บ้านนะนี่ นี่ บรรยากาศรวมๆประมาณนี้นะทุกคนนะ ตอนนี้รถก็ เยอะเหมือนเดิมนะครับปริมาณก็ค่อนข้างจะคล่องตัวไม่ได้แน่นมาก ไม่มีการติดสะสมชะลออะไรเลย อ่า นี่ฮะนี่ฮะบรรยากาศ การเดินทางนะครับผมอืม ปริมาณรถก็ เยอะนะครับแต่ก็คล่องตัวเดิน แต่ละเลนก็ไม่ค่อยมีรถสะสมเนาะกว้างครับตอนนี้ ตรงหน้านั้นก็จะเป็นวัดหัวสวนนะครับนี่มีโบสถ์อ่าเขาเรียกเจดีย์สเตนเลส เจดีย์ทรงระฆังคว่ำวัดหัวสวนอยู่อำเภอบางคล้าฉะเชิงเทรานี่เองนะ นี่ให้ดูภาพมุมกว้างนะครับก็เป็น ประมาณนี้โดยประมาณ โอเคครับผมก็ บรรยากาศการเดินทางกลับบ้านของทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับได้ไปหาครอบครัวกันทุกคนนะครับผม เดี๋ยวแอดมินขอตัวกลับบ้านกันนะครับวันนี้อัปเดตชมเท่านี้ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ